สวัสดีครับพบกับอะไร สวัสดีครับพบกับวิชญะ ทุหานะครับ วันนี้เราจะมา present เรื่อง การรักษาความสะอาดนะครับ วันนี้จะมาล้างมือนะครับ มาดูกันเลยครับ เตรียมสบู่ให้เรียบร้อย และเตรียมน้ำ 1ฟอกสบู่ กับฝ่ามือ 2ใช้ฝ่ามือ ถูหลังมือ ใช้ฝ่ามือถูหลังมือ แล้วซอกนิ้ว 3ใช้ฝ่ามือ ถู นิ้วซอกนิ้ว 4ใช้หลังนิ้ว ใช้หลังนิ้ว
ถูไม่ใช่ใช้
ถูหลังนิ้ว ถูหลังมือ
ถูไปข้างนอกหลังมือ หลังมือทำไมไม่ถูหลังมือ
5ถูนิ้ว 6ใช้นิ้วมือ ถูฝ่ามือ 7
พูดที่ใหญ่
ถูรอบ ข้อมือ แล้วล้างครับ เสร็จแล้วอย่าลืม เว้นระยะห่างและใส่แมสและล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับ สวัสดีครับ